พี่เหน่งดูอะไรอยู่
เม แม่นกน้อย
ป้านกน้อยพิษณุโลกเหรอ
ใช่ เพื่อนส่งข้อความมาเป็น ลอตเตอรี่8ใบ
อือหือ
8ใบเลขท้าย2ตัว
เลขอะไร
44
44เลยเหรอตรงๆเลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วเพื่อนก็บอกว่า
ถูกมาจากไหนอ่ะ
เพลง
ได้มาจากอะไร
เต่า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 มันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบโผโผมันทำหัวปุบปุบโผโผ แม่นกนะครับ ส่งข้อความมาตอนนั้นเลยนะผมบอกว่า ถูกลอตเตอรี่ เลขท้ายสองตัว จาก
จากคลิปจากเต่าไหน
เต่า จากคลิปเต่าคลิปเต่าที่เรา
คลิปเราใช่ไหม เอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยไง
อ๋อ
โชคดีมากเลย
ป้านกก็เลยร้องเพลงเต่าแล้วก็เลยไปซื้อเลข44เหรอ
ใช่ใช่ใช่ส่งมาตอนนั้นเลย ตรวจเสร็จปุ๊บมาเลย ตอน4 โมงนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ FC ดูนะผม นี่ดูได้หรอกนี่ นี่ฮะเต่าเต่าเต่านี่ สุดยอดเลย โอเคครับผมก็วันนี้พาน้องๆไป ที่บิ๊กซีนะครับผมพาน้องไปบิ๊กซีแล้วก็ น้องตุ๊บตับด้วยน้องตุ๊บตับลูกพี่ดี พอดีว่าน้องเข้ามาเล่นวันนี้
ค่ะ
ก็ได้พาน้องเข้าไปกับอ้าวแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์นะ คือน้อง ตุ๊บตับเนี่ยรู้จักน้องตองด้วย
ใช่เป็นเพื่อนชั้นเดียวกัน
ชั้นเดียวกัน
ใช่
โอ้เซอร์ไพรส์มากพี่เห็นเขาเดิน ไปด้วยกันไงเอ้าพี่บอกเอ้าทำไมน้องเขาตีสนิทเด็กของเราได้เร็วขนาดนี้ ก็มี ไป แล้วก็มี ตัดหญ้าด้านหลังบ้าน
อืม
หน้าบ้าน ตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนใช้เครื่องของเราตัดสรุปว่าไม่ใช่เป็นเครื่องของ แฟนพี่ดี
อืม
แฟนพี่ดีเป็นใบตัดอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเชี่ยวชาญมากกว่า เครื่องตัดแบบนั้นตัดเร็วตัดสวยด้วย
อืม
เรากลับมาปุ๊บตกใจมากเลย
อืม
ทำไมสวยขนาดนี้ โอเคเข้าไปดูคลิปนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม โอ้โห <laughs> สาวๆ
นี่มีอีกคนนึงนะ ที่มาใหม่ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ตุ๊บตับครับ
ตุบตับตุบตับ
ตุ๊บตับรู้จักกับน้องตองนะพี่เน่ง
อ๋อเหรอ
ก็เลยไม่เขิน
พี่ก็ตกใจอยู่เมื่อกี้เห็นเอ้ามากอดคอกันเฉยเลยอะ กอดคอเฉยเดี๋ยวเราจะไปธุระข้างนอกนะครับว่าจะไปซื้อกุ้ง
ใช่
แล้วก็
พอดีว่าจะไปคำตะกร้านะคะมีบิ๊กซีก็เลยชวนน้องพลอย
ไปซื้อกับข้าวแล้วก็เลยคิดว่า
ใช่
เดี๋ยววันนี้เผื่อน้องเขาว่าง
ตอนแรกนะคุยกับน้องพลอย พี่ก็นึกว่าน้องพลอยจะบอกว่าอย่าไปขอแม่ก่อนนะคะแต่น้องพลอยบอกว่าเดี๋ยวหนูบอกเพื่อนก่อนนะคะ
ไปขอเพื่อน
แม่หนูนั่งอยู่ตรงนั้น
อ๋
อ๋ คือโดยปกติเนี่ยบางทีอาจจะเห็นว่าเราไปข้างนอกแล้วเราไม่ได้ชวนน้องเนี่ย คืออย่างพลอยเนี่ยเข้ามาที่เนี่ยมันมีค่ารถ
อืม
แล้วก็ บางวันมีการรำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่อยากให้น้องเขาเสียรายได้
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติไปเที่ยวแล้วมันตรงกับเวลาลำก็จะ
นะครับ ใช่ไม่
อดได้ค่าขนมเลยทีนี้
อดได้ค่าขนม น้องตองน้องพลอยน้องนาเดียน้องฟางเงี้ยบางทีช่วงเนี้ยเป็นช่วงปิดเทอมนะครับบางทีน้องเขารำระหว่างวันเราก็เกรงใจที่จะ ชวนไป
ใช่ น้องตุ๊บตับเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าน้องตุ๊บตับเนี่ยเป็นพี่เป็นลูกของพี่ดีนะคะที่มาช่วยเมย์ที่บ้านเราเนี่ยแหละ
บ้านเรานี่แหละ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปแวะไหนก่อนเด็กๆเอาซาวเสียงดิเดี๋ยวจะพาไป
ไปบิ๊กซีเลยไหม
ไปบิ๊กซีเลยค่ะ
เนาะบิ๊กซีเลยดีกว่า
เนาะ เพราะว่าถ้าซื้อกุ้งมันก็ต้องค่อยซื้อแล้วก็มา
แล้วก็ซื้อที่นู่นเลยแล้วก็
กลับมา
ให้น้องเขาเดินเล่นแล้วก็เราก็กลับมา
อืม
เราก็ไปซื้อกุ้งเด็กๆกำลังเดินทางนะผม ให้เวลา 40 นาทีในการเดินเล่นนะครับ
พอดีว่าวันนี้นะคะน้องตุ๊บตับเนี่ยเป็นลูกใครครับ
ลูกแม่ดี
เออลูกแม่ดีพี่ดีนะคะที่มาทำงานบ้านช่วยเมย์เนาะ
ทำไมดี
ก็พอดีมาช่วยแม่ ทำงานบ้านวันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ
วันนี้ถูบ้านกับ
อ๋อถูบ้าน
ผมว่า
กวาด
อ๋อกับกวาด
กว่า
น้องเขายังเขินเมย์อยู่นะกับพี่หนึ่ง แต่เขารู้จัก
พี่ดีบอกว่า
แต่เขารู้จักน้องตองนะคะเขาก็เลยไม่เขินที่จะมาในวันนี้เพราะว่า
น้องตอง
พอดีได้คุยกับน้องตุ๊บตาน้องตุ๊บตาบอกว่าชอบกินกุ้งเมย์ก็เลยได้ชวนพลอยกับเดอะแกงนะคะมาด้วยกันเลย
เพราะเดี๋ยวเราจะมาซื้อของไปทำกับข้าวด้วย
ใช่ใช่พอดีว่าจะเอากุ้งระวังรถนะ ตกลงกินข้าวเปล่าหรือว่ายังไงอ๋อสั่งแล้ว พอดีมาบอกเด็กๆว่าถ้ากินข้าวเสร็จอะให้ไปเจอพี่เมย์ที่ KFC นะจะเลี้ยงไอติม
อืม
เดี๋ยวเราไปรอน้องๆที่นู่นเนาะ วันนี้ เจ้าฟางบอกว่าคนน่ะมาดูหนังเรื่องสับปะเหร่อเต็มเต็มหน้าโรง
เพราะว่าตอนแรกหนูนึกว่ามันจะไม่มีใครมาดูเพราะว่ามันฉายไปวันที่5แล้ว
อ๋อ
มันสนุกไหม
สนุกมาก
แต่เขาบอกว่าทำ5 วันอ่ะทำรายได้200 ล้านเลยนะ
เหรอโอ้โหเยอะมากเลย
ใช่
ใช่แล้ว200
คือมันสนุกขนาดไหน
สนุกมากๆ
มันเป็นหนังหนังหนังผี
หนูมากๆเลย
เป็นหนัง
แบบน่ากลัวไหม
มันได้ทั้งความน่ากลัวได้ทั้งความตลกแล้วก็ได้สอนด้วยค่ะ
สอนให้เราทำไม
การใช้ชีวิตค่ะ
ให้ใช้ชีวิตยังไง
แบบว่าเรื่องความรักแล้วก็เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้โหเป็นงานเป็นการมาก
เฮ้ยเราต้องดูแล้วแหละ
<laughs>
เดี๋ยวพี่
อ่ะเดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวพี่เมย์ไปรอที่ KFC นะคะ
มาแล้ว ขึ้นรถแล้วนะครับอ่ะเด็กๆถ้ามาแบบนี้ทุกวันมาไหม
มา
โอ้ <laughs> ตอบโดยไม่คิดเลย โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวเนาะ ให้พี่ดีทำกับข้าวไว้ตอนเย็น ก็แล้วก็กลับบ้านแล้วก็ซื้อกุ้งด้วยใช่ไหม โอเค
โอ๊ย
น้องเมย์ก็กำลังไป
เอ๊ะขนมเป็นน้ำมูก
ซื้อ
ให้พอมานั่งนี่
กุ้งนะครับ
ว่ามันง่าย ผมเริ่มคมคอผม
มาแล้วได้อะไรบ้างเมย์เนี่ย
ได้กุ้งค่ะผักบุ้งแล้วก็
อ๋อ กุ้งผักบุ้ง
ปูนาเนี่ยตัวใหญ่มาก
ปูนาด้วย โอเค
อ๋อถึงบ้านแล
อ๋อถึงบ้าน้แล้ว
ว
เดินทางประมาณ2 ชั่วโมง ไปเที่ยว1 ชั่วโมง
เอาเลยค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ โชคดี
โทรศัพท์พี่ตอง
เก็บขยะลงไปด้วยนะ
เดี๋ยว วันหลังไปเที่ยวกันใหม่นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเก็บขยะด้วยนะตอง
หนูเอาไปหมดแล้ว
โอเคเก่งมาก นี่ตุ๊บตับ ตุ๊บตับบอกว่าไม่เคยเห็นหมากับแมวเล่นด้วยกัน
เฮ้ย
ปอกแปรไปคาบอะไรมา เห็นที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
เมย์ดูสิอันนี้พี่ดีนะเนี่ย ไม่ใช่พี่ดีสิพี่ดีอ่ะให้แฟน มาทำการตัด บริเวณรอบข้างเห็นไหมนี่ รอบข้างสวยมากเลยอ่ะ เรียบตัดแบบเรียบเลย
อืมเรียบมาก เรียบกว่าพี่ตัดอีก
เรากลับมาจากพาน้องเข้าไปบิ๊กซีใช่ไหมล่ะพอกลับมาปุ๊บที่เรียบเลย โล่งเลยดูดิ นี่
โล่งมากเลยนะคะ
โล่งมากเลย เอาข้างในด้วยเมย์ดูดินี่ เมย์ด้วย
มีบว
นี่รกจากรกโล่งเลย
บหนึ่งลูก
อันนี้เขาเรียกว่าช่างมืออาชีพนะครับไม่ใช่ช่าง เขาเรียกมืออาชีพในการตัด
อือฮึ
มืออาชีพในการตัด ชูก้ากินอะไร หมามุ้ยเหรอไม่ใช่มะเขือ ไม่รู้เอ้าปากแปร ไปไหนมาเนี่ย2 วันเนี่ยฮะ ตอนนี้นะครับเด็กๆก็กำลัง ไปที่ต้นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ โอ้เอ้า เดี๋ยวนี้กินมังสวิรัติแล้วเหรอจูก้า โอ้ ผลไม้เหรอ นั่นเกิดมาไม่เคยเจอครับ FC หมามาเด็ดผลไม้กิน เอาคนละลูกทีนี้ กลัวอิจฉากันใช่ไหมเนี่ยคนอื่นได้แล้วตัวเองไม่ได้เนี่ย เอา มาช่วยเก็บเหรอ มาช่วยเก็บเหรอ
ค่ะพอดีว่าพี่ดีเล่าให้ฟังว่าพี่ดีไม่รีบกลับนะคะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยทำกับข้าวรอแล้วที่บ้าน
อ๋อ
ก็เลยสบายเพราะว่าพี่ดีนะฝึกลูกให้ทำกับข้าวตั้งแต่ป .6 เมย์ก็เลยมาถามตุ๊กตาว่าตุ๊กตาทำอะไรเป็นบ้างคะ
เป็นทอดไข่ต้มมาม่า
เออ
ตุ๊กตาบอกว่าทอดไข่กับต้มมาม่าค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
เออเอายังเขินอยู่ไม่เป็นไร
ก็เลยบอกว่าตุ๊กตาเก่งอ่ะเพราะว่าพี่เมย์กว่าจะทอดไข่ได้ต้องมหาลัยเนี่ย
<laughs> โอเค
ขอบคุณแม่เมย์
ครับ
ขอบคุณพ่อเน่ง
โอเคไม่เป็นไรครับพี่สวัสดีครับ
กลับแล้วค่ะ
พี่ดีตัดหญ้าซะสวยเลยนะผมนี่เรียบเลย เรียบปริบเลย ตอนแรกก็จะรกๆหน่อยไม่รู้ว่า FC เนี่ย พอจำกันได้ไหมโดยเฉพาะตรงนี้นะครับก็จะรกๆตอนนี้ เรียบมาก